ช่วงเช้าวันนี้ที่อำเภอภูสิงห์เนี่ยมีคำสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณแนวชายแดนทั้งหมดเจ็ดตำบลด้วยกันได้แก่ตำบลไพรพัฒนาห้วยตามอนห้วยตึกชูดงรักโคกตาลแล้วก็ตะเคียนรามให้เข้าไปพักในศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยตามแผนพิทักษ์แนวหลังของจังหวัดศรีสะเกษ ขณะที่ในอำเภอภูสิงห์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบออกไปลาดตระเวนตามหมู่บ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยกันตลอดทั้งคืนครับเพื่อคอยดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดครับ
ขณะนี้ก็แล้วก็คาดว่าน่าจะอพยพไปได้เสร็จภายในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับจะแล้วเสร็จนะครับในขณะเดียวกันนะครับการปฏิบัติของพื้นที่ของอำเภอนะครับก็ได้มีการดำเนินการตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังนะครับโดยให้พี่น้องกำลังพลกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะครับได้ ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ตามหมู่บ้านตามชุมชนนะครับคือคือก็คงเหลือกองกำลังนะครับแล้วก็มีอาวุธติดมือไว้นะครับในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รวมทั้งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่อพยพไปนะครับ